ครับ สวัสดีครับ ผม Bank-Leamchabang วันนี้ขอนำเสนอเหรียญพระพุทธที่มีประสบการณ์มากนะครับ อีกเหรียญหนึ่ง นะครับ นั่นก็คือเหรียญวัดไก่เตี้ยนะครับ เขตบางกอกน้อย จังหวัดกรุงเทพนะครับ เรามาดูในรายละเอียดด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ จะเป็นรูปพระพุทธสามองค์นะครับ ยืนอุ้มบาตรนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ จะเป็นก้อนเมฆนะครับ ขอบเหรียญนะครับ จะทำเป็นรูปกนกนะครับ ลายกนก นะครับ ซึ่งลักษณะการแกะพิมพ์ดูแปลกตานะครับ สวยงามมากนะครับ ซึ่งความพิเศษของพระรุ่นนี้ก็คือมีสุดยอดเกจิ ที่ร่วมปลุกเสกก็คือหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพีนะครับ ท่านมาเป็นประธานในการร่วมปลุกเสกนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมและปัจจุบันหายากมากนะครับ เรามาดูขอบข้างนะครับ จะเห็นได้ว่าลักษณะฟันเฟืองนะครับ ค่อนข้างหยาบนะครับ ซึ่งลักษณะรอยตัดนะครับ จะเป็นแบบตัดฉีกนะครับ รอยฟันเฟืองจะ หยาบนะครับ อีกด้านหนึ่งก็เช่นกันนะครับ ลักษณะฟันเฟืองจะหยาบนะครับ รอยตัดจะเป็นแบบตัดฉีกนะครับ ใต้ฐานก็ ใต้ฐานองค์พระด้านล่างขอบล่างก็เหมือนกันนะครับ ลักษณะรอยตัดฟันเฟืองจะหยาบนะครับ ถัดมานะครับ เรามาดูในรายละเอียดด้านหลังนะครับ ด้านหลังด้านบนนะครับ จะเป็น ยันอุสามตัวนะครับ ถัดมาก็จะเป็นยันห้านะครับ ถัดจากยันห้านะครับ จะมีภาษาไทยเขียนว่าวัดไก่เตี้ยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเขียนว่าบางกอกน้อยนะครับ ด้านล่างสุดนะครับ จะเขียนพศสองห้าหนึ่งสองนะครับ อย่างที่บอกไปครับ ความพิเศษของเหรียญรุ่นนี้คือหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ เป็นประธานปลุกเสกนะครับ ส่วนเหรียญรุ่นนี้นะครับ ถ้าบล็อกนิยมนะครับ ให้สังเกตที่ด้านหลังนะครับ บริเวณตั้งแต่หูห่วง ลงมานะครับ จะมีเส้นแตกนะครับ เส้นแตกเป็นแนวดิ่งเลยนะครับ พาตัวอุแล้วก็ยันพายันลงมานะครับ จนมาถึง ตัวออ่างของภาษาไทยที่เขียนว่าบางกอกน้อยนะครับ จะมีเส้น สายฝนเส้นเดียวนะครับ เป็นแนวดิ่งลงมานะครับ นี่คือเป็นบล็อกนิยมนะครับ ตามที่ได้ชี้ให้ดูเลยนะครับ ให้สังเกตเส้นนี้นะครับ เป็นแนวดิ่งลงมาเลยนะครับ นี่คือบล็อกนิยมและหายาก จัดเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์มากอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ปัจจุบันพบเห็นได้น้อยนะครับ ในส่วนราคาเช่าหานะครับ หลักพันต้นๆถึงกลางๆ แต่หาได้ไม่ง่ายนะครับ เป็นเหรียญดีมีประสบการณ์นะครับ พุทธคุณโดดเด่นทางด้านเมตตาและโชคลาภเป็นอย่างมาก คนส่วนใหญ่แฝงแล้วจะโชคลาภนะครับ โชคดีนะครับ ครับผม Bank-Leamchabang ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ